สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมมาร่วมงาน พุทธาภิเษกนะครับมหาพุทธาภิเษกหลวงพ่อโตรุ่นประวัติศาสตร์ ตำรวจ 2568 นะครับเจริญยศ ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นะครับ พิธีก็จะเริ่มบ่ายโมง 29 นะครับณวัดบางพลีใหญ่ในนะครับเพื่อนๆนี่ ก็จะมี เกจิอาจารย์นะครับมานั่งพุทธาภิเษกนะครับก็มี สมเด็จพระพุทธจารย์สนิทนะครับเจ้าวาดวัดไตรมิตรนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสมชายนะครับวัดปริวาส แล้วก็ พระเทพสมุทรวัชราจารย์นะครับเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ มี พระอาจารย์ขวัญชัยนะครับ เจ้าวาดวัด นามะตูมนะครับแล้วก็ หลวงพ่อช้างนะครับเจ้าวาดวัดจุกเชอนะครับและก็เจ้าวาดวัดสนามจันทร์นะครับหลวงพ่อมหาวิทยา และก็หลวงพ่ออนันต์นะครับเจ้าวาดวัดบางพลีน้อยนะครับ แล้วก็พระอาจารย์สุรศักดิ์นะครับ วัด ประดู่นะครับ มีหลวงพ่อชำนาญด้วยนะครับเพื่อนๆที่วัดชิน วรารามนะครับแล้วก็พระอาจารย์สมครนะครับเจ้าวาดวัดป่าธรรมโสพลนะครับ มีหลวงพ่ออ่างนะครับ เจ้าวาดวัดใหญ่สว่างอารมณ์แล้วก็พระอาจารย์เอกลักษณ์นะครับ เจ้าวาดวัดพุทธพรหมยานนะครับและก็ เจ้าวาดวัดเขากะโหลกนะครับ พระครู สมุธรรมสถิตนะครับ นี่ก็คือรายนามเกจินะครับที่จะมานั่งพุทธาภิเษกวันนี้นะครับโอ้เหรียญสวยมากนะเพื่อนๆนี่ เหรียญสวยมากนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็มีพระเกจิคณาจารย์ นั่งปรกอธิษฐานจิตนะครับมีพระอาจารย์แห้วด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มพิธีบวงสรวงแล้วนะครับ
ทิวาตปติอาทิโตรัติมาคาติจันติมา สันนัตโทกติโยตปติชายีตปติธัมโนอัฏฐสัพพะโหลตัง พุทโธตปติเตชะสาเอเตนะสัจวัตเทนะสุวัติโห
พิธีบวงสรวงก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปก็จะ เริ่ม พิธีพุทธาภิเษกนะครับ ตอนนี้พิธีพุทธาภิเษกก็เริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ
มิสัง สรณั กาจามิตุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยามปิธัมมัง
น้ำมนต์นะครับก็ขออันไหนชำรุด นิมนต์นะครับพระสงฆ์องค์เจริญพุทธมนต์นะนิมนต์ ลุกจากบัลลังก์นะตามอัธยาศัยเลยนะครับ ก็สุดยอดนะสวดเสียงดีมากเลย คราวหน้าก็ ไป
โรมุขเมวาจาสัตตังมังมังมังวะทัสสะ กะระณียเมตังสัตตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จิตังอิตังชยนาลี จักรวัติราชามโนโยรังไมตรีจิตังปิยัง ยา พุทธังตินะธัมมังอุณาสังฆังนะพุทธังขาเทนะ
น้ำพระเดิม นี่ ขอน้ำให้พระเดิม
พิธีพุทธาภิเษกก็จบลงแล้วนะครับ
สี่แก้วเอาหลอดเลยมาสี่แก้ว
ส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อโต ในปัจจุบันก็มีให้เช่าบูชาอยู่นะครับเพื่อนๆนี่
สิทธิสังฆังจิตังมะมะเงินทองไหลมา
ก็มีหลายรุ่นนะครับ
อิชิงพลีจะมหาลาภลาภาลาโภลาภังภวันตุเต
นี่อย่างนี้ก็ 8,000 นะครับ
อิติปิโสภควาพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหัง
เป็นรุ่นยานพุทธซ้อนนะครับสามกษัตริย์
อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ พุทธังมหาลาภังสรณังคัจฉามิธัมมังมหาลาภังสรณังคัจฉามิสังฆังมหาลาภังสรณังคัจฉามิเอเตนะสัจเจนะปฏิฐามิทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติคุณให้ไหลมา
7,500 ก็มีนะครับ แล้วแต่เนื้อนะครับ แล้วก็มี 5,500นะครับ มีให้เช่าบูชาปกตินะครับ
หรอกถ้าพูดอะไรก็บรรลัยแล้ว หลวงพ่อจะไม่พูด พระประธานไม่พูดเป็นหน้าที่ของสมภารเป็นหน้าที่ของเจ้าวาด
ออกกันไปก่อนนะครับไปถึงข้างหน้าค่อยเบียดเข้ากันอย่าว่ากันนะ
เดี๋ยวขอเป็นสองแถวนะครับฟังนะครับฟังนะแค่เป็นสองแถวนะครับไม่แทรกกัน
ด้านหน้าพระอุโบสถครับ รุ่นประวัติศาสตร์นะครับถือว่าสวบางพลีนั้น ทำหลวงพ่อโตนะครับเป็น รุ่นที่
หลังพิธีนะครับก็แจกวัตถุมงคลนะครับ หลังพุทธาภิเษกนะครับเพื่อนๆ ก็มีเซียนมารับซื้อนะครับที่หน้างาน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ถือว่า มาถ่ายทอดพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับหลวงพ่อโตรุ่นประวัติศาสตร์ตำรวจ 2568 นะครับเจริญยศ วันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นะครับ
คนหนึ่งนะใครแคปได้ไปครับ ใครแคปได้ไปครับ 5 4 3 2 1 0ครับ 5 4 3 2 1 0